ปิดเปิดหน้าจอด้วยวิธีการปัดแบบนี้ เหมาะมากสำหรับคนที่ปุ่มเปิดปิดเสีย หรือต้องการถนอมปุ่มเปิดปิดไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เปิด ให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องหาตามนี้ครับ wave Up เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดครูหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ให้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด ให้เราไปที่ Enable แล้วโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น On แบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้เราไปกด Request กดอนุญาต แล้วให้เราไปที่ Number of Wave เลือกตัวบนสุดครับ ไปที่ Lock Screen โยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น On แบบนี้ หลังจากนี้แล้วกดตกลง เขาจะเด้งไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา ในหน้านี้ฟังก์ชันเมนูเครื่องแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ยังไงแล้วให้ทุกท่านไปหาชื่อแอปตัวนี้มาให้ได้ เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนหาไปเลยครับ บางตัวก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ บางตัวก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ ชื่อแอปของเขาจะชื่อ wave Up แบบนี้ กดเข้าไปครับ ให้ไปโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on หลังจากนี้แล้วกดตกลง ทำยังไงก็ได้ให้เป็นการเปิดอนุญาตให้สิทธิ์กับ wave Up ตัวนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป จะกลับมาที่หน้าของแอปตัวนี้ หลังจากนี้แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ Login Landscape Mode ให้โยกสวิตช์ให้เป็น on แบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้ไปที่ Cover Time Before Looking ให้เลือกตัวบนสุดครับ เมื่อได้ตามนี้ทั้งหมดแล้ว หลังจากนี้แล้วเราสามารถเข้าใช้งานได้เลย ให้กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป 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 จนกว่าจะออกมาหน้าแบบนี้ หลังจากนี้แล้ว เวลาเราจะใช้งาน เพียงเอามือลูบแบบนี้หน้าจอเราก็ดับแล้ว เวลาเราจะเปิดเครื่อง เราก็ลูบแบบนี้หน้าจอก็เปิดขึ้นมา และเราปัดขึ้นอีกทีนึง ถ้ามีรหัสล็อกหน้าจอเราก็ต้องใส่รหัสล็อกหน้าจอเข้าไป ข้อดีของการนำแอปตัวนี้มาใช้นะครับ ก็คือเพื่อให้เราถนอมปุ่มกด ไม่งั้น ถ้าเกิดว่าหน้าจอดับอยู่ แบบนี้เราต้องคอยกดเปิดกดปิดที่สวิตช์ปุ่มกดตลอด ถ้ากดเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆ ปุ่มเราจะพังง่าย และสำหรับใครที่ปุ่มเปิดปิดเสียอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำเอาแอปตัวนี้มาช่วยได้ อีกนิดนึงครับ เนื่องจากแอปตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือเปิดปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ดังนั้นเรามาดูวิธีแก้ปัญหาตรงนี้กันด้วยนะครับ และถ้าเกิดเราใช้แอปอื่นๆ อย่างเช่น Facebook หรือว่าแชทอะไรกันอยู่กับเพื่อน หรือว่าเล่นเกมอยู่ บางทีเราเปิดโหมดนี้ไว้ แล้วมือเราไปโดนเนี่ยหน้าจอมันจะดับเอง ถ้าในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ครูหนึ่งแนะนำให้ปิดไว้ซะก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามัน error อยู่ก็ปิดซะก่อน วิธีการปิดให้ทำแบบนี้ครับ กดไปที่ตัวแอปเขาครับ แล้วโยกสวิตช์ตัวนี้ปิด แบบนี้ หลังจากนี้แล้ว เราจะปัดกี่ครั้งมันก็ไม่ยอมดับแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะกลับมาใช้งานอีกนะครับ ให้เราโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องไปเซตตั้งค่าอะไรเลย นี่ครับ ดับ เห็นไหมครับ เปิด แค่นี้เองครับ และอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่ามัน error หนักมากก็คือใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็แนะนำให้เข้าไปทำการล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะในตัวแอปออก วิธีการล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะในแอปตัวนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ กดออกไปก่อนนะครับ แนะนำให้กดปัดออกไปให้หมดเลยอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรากดค้างไว้ที่ตัวแอป แล้วไปที่ข้อมูลแอป มันจะเด้งเข้ามาที่การตั้งค่าของแอปแบบนี้ ส่วนใครที่กดค้างที่ตัวแอปแล้วมันไม่มีคำสั่งคำว่าข้อมูลแอปนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งบอกอีกช่องทางหนึ่งครับ กดออกไปนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนเข้าไปหาแหล่งรวมแอปให้ได้นะครับ ในที่นี้เครื่องของครูหนึ่งใช้ Oppo อยู่นะครับ ดังนั้นแหล่งรวมแอปจะอยู่ที่การจัดการแอป ไปที่รายการแอป มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ การเข้าเมนูในแหล่งรวมแอปเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่แนะนำให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาในแหล่งรวมแอปตัวนี้ให้ได้ ก็คือมันจะมีแอปต่างๆ รวมอยู่นี้เต็มไปหมดเลยแบบนี้ครับ อันนี้ให้เราไปเลื่อนหาเจ้าตัวแอป wave Up ให้ได้ครับ นี่เจอแล้วครับ แล้วกดเข้าไปครับ มันก็จะเหมือนกับการที่เราเข้าที่ข้อมูลแอป อันนี้สำหรับเครื่องที่ไม่มีคำว่าข้อมูลแอปนะครับ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเวลามัน error บ่อยๆนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ กดไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ตรง cache ตัวนี้ครับ กดล้าง cache ให้มันเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดปัดทิ้งออกไปเลยครับ แค่นี้เองครับ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เราก็ปิดก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยเปิดใหม่นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดกด back ออกมานะครับ เพื่อให้แอปมันทำงานอยู่นี้นะครับ ห้ามปัดทิ้งนะครับ ห้ามปัดทิ้งโดยเด็ดขาด ให้กดพักให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังแบบนี้นะครับ มันถึงจะทำงาน ปิด เปิด อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปัดขึ้น เดี๋ยวมาดูวิธีการถอนการติดตั้งแอปตัวนี้ออกบ้างครับสำหรับใครที่ไม่อยากใช้และรู้สึกว่ามันหงุดหงิดบางทีมันอาจจะรวนๆบ่อยมาก มันไม่เหมาะสมกับมือถือเราแน่ เพราะว่ามือถือแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเซ็นเซอร์ฟังก์ชันที่ดีมาอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็อาจจะตีกันได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนการติดตั้งเจ้าตัวแอปตัวนี้ออกนะครับ วิธีการถอนการติดตั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปที่ข้อมูลแอปให้ได้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาทุกท่านไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การจัดการแอป ไปที่รายการแอป มันก็จะโชว์รายการแอปขึ้นมานะครับ แล้วให้ไปหาแอป wave Up wave Up ครับ ไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ให้เรากดล้าง cache เป็นศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็มากดล้างข้อมูล กดปลอดโปร่งเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ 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 แล้วนะครับ กดย้อนกลับไป กดบังคับให้หยุด ยืนยันบังคับให้หยุด กดลบ กดตกลง วิธีการลบหรือถอนการติดตั้งนะครับ แอปที่ถูกต้องให้ทำแบบที่ครูหนึ่งแนะนำแบบนี้กับแอปอื่นๆได้เลยนะครับ ถ้าเราลบแบบนี้แล้วไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะมันจะไม่ตกค้างอยู่ในมือถือของเรานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือล้างแบบเกลี้ยงหมดจดด้วยนะครับ เขาจะไม่มีไฟล์ขยะมาตกค้างในมือถือเรานะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดปัดทิ้งไปให้หมดได้เลยนะครับ หลังจากนี้แล้วเราจะปัดยังไงมันก็ไม่ดับแล้วนะครับ เพราะว่าเราถอนการติดตั้งแอปตัวนั้นออกไปแล้ว อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆที่นำมาแนะนำกันนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ ส่วนใครใช้กับมือถือยี่ห้อรุ่นอะไร ใช้แล้วดีไม่ดียังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถถนอมปุ่มเปิดปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดปิดพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ